บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ประเด็นใหญ่ ๆ ในครม.นะคะ มีเรื่องของ การแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ภายในกรอบวงเงิน 157,000 ล้านบาทนะคะ ตามมติของคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ครั้งที่ 2 2568 ค่ะ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 68 นะคะ ก็โดยเห็นชอบนะคะในการทบทวนค่าใช้จ่ายงบประมาณปี ค่าใช้จ่ายงบปี 2568 นะคะ งบกลาง รายการค่าใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ได้มีการรับฟังค่ะของความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ข้อเสนอแนะจากหลายฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็สภาพัฒน์ค่ะ ก็ขอให้รัฐบาลนะคะ ทบทวนในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เพื่อจะให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกนะคะ เมื่อรับฟังแล้วนะคะ จึงจำเป็นต้องเร่งปรับ นโยบายเศรษฐกิจนะคะ ที่มีความจำเป็นและเร่งด่วนนะคะ เพื่อที่จะสร้างรากฐานการเติบโตระยะยาว แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีในการปรับแผนแล้วก็เปลี่ยนเงินในก้อนนี้นะคะ มาลงในเรื่องของพวกโครงสร้างพื้นฐานนะคะ แล้วก็ลงทุน ในมนุษย์ที่เป็นการลงทุนระยะยาวนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้คลังก็จะ ให้รายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือครม.เห็นชอบในร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบ 2569 นะคะ ที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจแล้วพิจารณาแล้วนะคะ ก็พร้อมกับเอกสารประกอบงบรวม 39 เล่มค่ะ แล้วก็ขอให้เสนอสภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะ โดยที่สภาจะพิจารณาร่างพรบวาระ1ในวันที่ 28 พฤษภาคมถึง 30 พฤษภาคม 2568 นี้นะคะ โดยที่ร่างพรบดังกล่าวค่ะ จะ เป็นการกำหนดให้ตั้งงบ 2569 นะคะจำนวนไม่เกิน 3.7 ล้านล้านบาทค่ะ หมดแล้วค่ะ มีแค่นี้ค่ะ เชิญคำถามสื่อมวลชนเลยค่ะ วันนี้ไม่มีเหรอคะ กลับบ้าน
ท่านนายกครับไอ้ digital wallet นะฮะไอ้ครั้งแรกครั้งสองเนี่ยมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่าแล้วครั้งที่สามนี่มันเป็นเพราะไม่มีเงินหรือเปล่าฮะแล้วก็จะทำความเข้าใจกับ
ก็คือเรื่องนี้ใช่ไหมคะ โอ้
ประชาชนยังไงที่รอเงินหมื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือ เป้าหมายของการ ทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแปลว่ากระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศทั้งหมดนะคะ ซึ่งรอบแรกกับรอบสองเนี่ยเราก็กระตุ้นไปแล้วใน คน บางกลุ่ม บอบบางกับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งต่อจากนี้ค่ะ พอเรามีเรื่องของ tariff เข้ามาเรื่อง reciprocal tariff เข้ามาของสหรัฐเนี่ยมีกฎหมายเรื่องกำแพงภาษี เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราก็ต้องพิจารณาทบทวน แล้วก็ได้ข้อเสนอจากทั้ง ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ สภาพัฒน์ด้วยทั้งคู่เนี่ยก็ให้ทบทวนเรื่องนี้ใหม่นะคะว่าเงินก้อนนี้เนี่ยจะสามารถใช้อะไรที่เป็นการจำเป็นและเร่งด่วน กว่าในเรื่องแจก เงินดิจิทัลเงินหมื่นนะคะการกระตุ้นคือเปลี่ยนรูปแบบของการกระตุ้นว่าสามารถเอาก้อนนี้ไปทำอะไรที่เรียงลำดับความสำคัญว่าอะไรที่จำเป็นณขณะนี้ต่อประเทศจะเกิดผลต่อประเทศมากที่สุดสูงสุด นะคะอันนี้ก็เราก็เลยต้องทบทวนอันนี้ใหม่
คือนายกใช้คำว่าชะลอใช่ไหมแปลว่าคนยังฝันดิจิตอลวอลเล็ตเงินหมื่นยังได้อยู่ใช่ไหมหรือจริงๆแล้ว
ค่ะ
มันก็เป็นการยกเลิกแต่รัฐบาลไม่กล้าพูดกลัวกระทบฐานเสียง
อะไรนะกลัวกระทบเลยนะคะกลัวกระทบฐานเสียงอ๋อ
รัฐบาลหาเสียง
คืองี้นะคะเราต้องพูดกันให้เข้าใจก่อนว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาที่เข้ามาแทรกเนี่ย คิดว่าประเทศไหนก็คงไม่อยากได้ปัญหานี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยแปลว่าเกิดประโยชน์ ที่ตรงไหนสูงสุดเราเน้นที่ตรงนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นถามว่า เราไม่บอกว่ายกเลิกใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่ากลับมาทำอีกล่ะ ในสถานการณ์ที่มันดีขึ้นเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นแล้วเนี่ยแล้วอันนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจแบบรูปแบบนี้จะได้ผลมากที่สุด เราก็มีความหวังว่าเราก็อยากจะให้อะไรที่มีประโยชน์สูงสุดในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศมันก็ต้องได้ทำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยที่ คณะกรรมการเนี่ยเขาทบทวนกันมาเขาบอกว่าการ แจกเงินหมื่นหรือใช้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยยังไม่ใช่ตัวกระตุ้นที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรับฟังแล้วก็ถามว่าตัวกระตุ้นไหนดีที่สุด สำหรับประเทศนั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่ กับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีเรื่องของกำแพงภาษีเข้ามาถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบนี้ค่ะเมื่อกี้มีคำถามจากไหนมองไม่เห็น
ขอถามนิดนึงว่าต่อไปการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในอนาคตเนี่ยจะสัญญาไปแล้วแล้วถ้ามันไม่เป็นตามนี้มันจะกระทบ
อ๋อ พรรคเพื่อไทยนะคะเวลาหาเสียงเนี่ยเราก็ประเมินสถานการณ์เลยว่าเราทำได้จริงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีใคร พูดถึงเรื่องของกำแพงภาษีสหรัฐที่จะขึ้นมาถามจริงว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มันเราไม่มีประเทศไหนคาดคิดไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะและสิ่งที่เป็นสถานการณ์พิเศษออกมาเนี่ยอย่างตัวของภาษีหรือเปอร์เซ็นต์ที่จะเก็บภาษีเนี่ยทุกคนก็ตกใจกันหมดไม่ว่าจะเป็นภาษีที่ขึ้นมาตอนแรกว่ามีทั้ง30 40หลายประเทศก็มากมายนะคะอันนี้นี่มัน เป็นสิ่งที่ มันไม่ได้สามารถคาดการณ์ได้นะคะแต่ว่าแน่นอนว่าทุกอันเนี่ยเราก็ถามว่าทำไม่ได้จริงไหมไม่จริงนะคะเราก็ทำไปแล้ว ไม่ใช่ว่านโยบายนี้ทำไม่ได้เลยถูกไหมคะแต่ว่าสถานการณ์ที่แทรกเข้ามามันสุดวิสัย มันเป็นสิ่งที่ว่าเอ้ยโอ้โหไม่ใช่ว่าทำอยู่แล้วจู่ๆยกเลิกหรือว่าไม่ทำแล้วชะลอมันก็ไม่ได้ชะลอนะคะแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยมันผ่านความคิดเห็นแล้วมันผ่านได้ ทุกครั้งที่เราทำสองครั้งที่เกิดขึ้นมันผ่านได้นะคะแต่ว่าครั้งนี้มีเหตุการณ์ใหม่คือเรื่องของภาษีเข้ามามันผ่านไม่ได้ นะคะ เรื่องความจริงมันก็แค่นั้นเอง
ดูเหมือนว่าประชาชนนะคะเขาผิดหวังและตรงนี้ค่ะจะต้องให้สสพรรคเพื่อไทยไปทำความเข้าใจกับคนที่หย่อนคะแนนให้กับพรรคเพื่อไทยยังไง
ท่านนายกครับแต่ว่าการ
แน่นอนค่ะว่าต้องทำความเข้าใจแน่นอนแต่ถามว่าแล้วเงินก้อนนี้ไปไหน เราทำโครงสร้างพื้นฐานของประเทศใหม่ นะคะในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในโครงการที่เสนอไปแล้วอย่างที่ประชุมมีวันนี้ก็เข้ามาเสนอด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำ ทั้งหมดน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคน้ำเพื่อเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้ง เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของประเทศเรานะคะทุกๆคนได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้จะมีทำเรื่องของน้ำสะอาด ที่ได้ใช้ทุกๆพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความจำเป็นที่จะต้อง โยกย้ายหมุนเงินก้อนนี้ไปทำสิ่งที่ ลงความเห็นมาแล้วว่าต้องทำก่อนในเรื่องของการ แจกเงินหมื่นหรือว่าดิจิทัลวอลเล็ต
ท่านนายกครับแต่ว่าการลงทุนใน
ค่ะ ที่จะเกิดขึ้นกับบางกลุ่มค่ะ
ท่านนายกครับแต่ว่าการเอาเงินไปลงทุนในพวกระบบที่ท่านนายกพูดเมื่อกี้คนก็ยังมองไม่ออกว่ามันจะเป็นการไปต่อกรกับตัวกำแพงภาษียังไงจะเป็นการทำน้ำพริก ละลายแม่น้ำหรือเปล่า
ก้อนนี้นะคะ157 157,000 ก้อนนี้เนี่ย เป็นก้อนที่จะมาจากงบกลางซึ่งจะต้องใช้ให้หมด ภายใน30กันยานี้ นะคะอันนี้มันไม่ได้ถูกอยู่ในเรื่องของกลุ่มที่จะไปจัดการเรื่องกำแพงภาษี นะคะกำแพงภาษีมันอยู่เรื่องของนโยบายด้วยว่าต้องทำไงบ้างต้องเปลี่ยนอะไรบ้างต้องปรับอะไรบ้างกับทางสหรัฐและ เราจะต้องมีส่วนของการอัดฉีดเงินเข้าระบบหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูคนละเรื่องกัน ก้อน157นี้จะสามารถใช้ได้ถึง30กันยาเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนว่าระยะสั้นนี้ ที่จะได้ใช้เงินก้อนนี้ได้เลยสร้างประโยชน์อะไรกับประชาชนบ้างและหลังจาก30กันยาไปนี้มีนโยบายใดๆระยะกลางและยาวรองรับต่อจากก้อนนี้ที่ใช้เพื่อไม่ให้ก้อนนี้ใช้ไปต่อหน้าแล้วก็หายไปมันใช้เพื่อเป็นการลงทุนในก้อนแรกเพื่อจะต่อนโยบายกลางและยาวต่อไปนะคะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องทำ
จำเป็นจะต้องมีโครงการอื่นๆขึ้นมาสำรองเพื่อ
อ่า
มี
ระหว่างที่ชะลอเพื่อชดเชยความรู้สึกของคนว่า ยังไม่ได้เงิน10,000 บาท
คือ เงินที่เราจะลงเนี่ยมันเป็นโครงสร้างของทั้งประเทศนะคะอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ไปลงไปถึงเป็นตัวรายบุคคลแต่ว่าเป็นภาพรวมที่ทั้งประเทศจะได้ประโยชน์ด้วยกันนะคะอันนี้จริงๆก็ต้องขอความร่วมมือในการช่วยกันสื่อสารว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แทรกขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เราจะต้องชะลอในเรื่องนี้ในเรื่องของการ ให้คนบางกลุ่มก่อนนะคะมันต้องเป็นภาพที่ให้ทั้งประเทศ ก่อนอันนี้คือสิ่งที่เรียงระดับความสำคัญนะคะจริงในเรื่องของการชะลอเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้มันต้องทบทวนว่ามันเงินก้อนนี้เนี่ยมันสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำอะไรก่อนเพื่อที่จะกอบกู้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจไว้นะคะ
ท่านนายกครับ แสดงว่าไอ้ตัวที่เราจะสู้กับตัวกำแพงภาษีเนี่ยมันจะอยู่ในเงินกู้500,000 ล้านที่เรากำลังให้คลัง
อะไรนะคะ
ใช่ไหม
ในนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่ไปใช้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องปรับ
อ๋อในนี้มีส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่คือส่วนที่เห็นชัดๆเป็นรูปธรรมเนี่ยคือเราต้องการให้เงินก้อนนี้มันเห็นได้ว่ามันจะออกมาเป็นรูปธรรมได้นะคะแล้วในเรื่องของทรัมป์เนี่ยมันอาจจะมีบางส่วนแหละที่ใช่แต่ว่ามันก็จะมีอีกก้อนหนึ่งที่เราใช้ด้วยเช่นกัน
อีกก้อนหนึ่งคือตัว500,000 ล้านนะครับหรือว่าเป็นก้อน
ยังเดี๋ยวรายละเอียดขอให้ถามคลังแล้วกันเนาะลงลึกกว่านี้ค่ะ
ท่านนายกคะจะมีการประชุมพรรคร่วมไหมคะในกรณีที่ว่างบจะยกร่าง
อ๋อ นี่เหมือนมีตาทิพย์ เพิ่งคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> พรรคร่วมใช่ไหมคะคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะเรื่องของงบประมาณลืมแจ้งเลยนะว่าไม่มีอะไร เรียกว่าอะไรไม่มีอะไรตื่นเต้นนะคะทุกอย่างเห็นพ้องต้องกัน เห็นด้วยทุกพรรค
เพราะว่ามีบางอย่างที่จะต้องมีการปรับโยกปรับย้ายหรือว่าเปลี่ยนธงในการพูดในเรื่องของนโยบายอะไรต่างๆตรงนี้ได้มีการประชุมพรรคร่วมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ปรับโยกปรับย้ายคืออะไร อ๋อเป็นกลไกของสภาต่อไปนะแต่ว่าในเรื่องของงบประมาณเนี่ย เราตกลงกันแล้วแล้วก็เห็น ใช่หลักการมันเคาะตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะ ไม่มีอะไร
แล้วที่สภาจะเปิดครับจะมีเรื่อง Entertainment Complex ครับได้คุยกับพรรคร่วมเรื่องนี้ด้วยไหมครับ
เราคุยเรื่องงบประมาณไปก่อนนะคะ
แล้วก่อนที่จะเปิดจะคุยกันอีกทีไหมครับว่า
คุยค่ะ คุยค่ะ
ท่านนายกครับ
เดี๋ยวคุยแล้วจะมาแจ้งนะคะ
ฝ่ายค้านเขากล่าวหานายกครับว่า ปล่อยให้ มีพรรคร่วมดูดสสแล้ว ให้เงินเสียงมาหนุนรัฐบาลนายกยังยืนยันจุดเดิมว่ายังไม่อยากได้เสียงเพิ่มนายกเคยบอกว่า
อะไรนะ ดูดสสไปไหนนะคะ
มีพรรคร่วมดูดสสเพื่อมาเติมเสียงรัฐบาลนะครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันเติมเสียงมาสุดท้ายมันก็เติมเสียงให้รัฐบาลอยู่ดี
ท่านนายกเคยบอกว่าไม่อยากเห็นภาพของการซื้อสสในมาร่วมรัฐบาล ตอนหลังซักฟอกนายกเคยบอกอย่างนี้ว่า
แล้วเขาซื้อไหมคะ
เขาไม่ได้ซื้อแต่เขาไป
เขามาด้วยความสมัครใจ
ก็มาได้ถ้ามาด้วยความสมัครใจคือมาได้
ก็ แล้วแต่พรรคแต่ละพรรคจัดการไหมคะ มันก็แล้วแต่ก็ต้องไปถามหัวหน้าพรรคแต่ละพรรคว่าจัดการแบบไหนแล้วก็อยากได้ใครเข้ามาเพิ่มเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางการเมืองที่ดิฉัน พบเจอมานะคะจริงเรา มันเป็นความเชื่อเป็นความเข้าใจ ของแต่ละคนด้วยว่าณเวลานั้นรู้สึกสังกัดพรรคไหนแล้วเป็นตัวเองสังกัดพรรคไหนแล้วตอบโจทย์ก็เหมือนเราสมัครงานนะคะเพราะสมมติว่าเราอยู่งานที่ไหนแล้วเรารู้สึกว่ามันใช่เราหรือไม่องค์กรนี้ใช่เราหรือไม่อันนี้พูดภาพรวมนะคะ มันก็ดิฉันก็ห้ามไม่ได้นะคะว่าใครจะอยากย้ายองค์กรไหนสื่ออยู่สื่อเดิมหรือสื่อใหม่นะคะก็ย้ายได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นสิ่งที่แล้วแต่ทุกท่านจะชอบนะคะว่ายังไงนะคะมันก็เป็น วงการของเราอะวงการการเมือง แล้วก็จริงๆอยู่พรรคอื่นแล้วแต่กลับมาพรรคเดิมกับพรรคเดิมไปพรรคอื่นคือมันเป็นเรื่อง ส่วนบุคคลอะนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของพรรคนั้นว่าจะรับหรือไม่รับมันก็
พรรคกล้าธรรมมี
เรื่องกำแพงภาษี
ไม่ได้ยิน
มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะเพราะตอนนี้เนี่ย มันก็มีผลกับเรื่องเศรษฐกิจของประเทศอะค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่แล้วเห็นมีนักธุรกิจใหญ่เนี่ยได้ไปพบทรัมป์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณอะไรที่ดีไหมคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับดีลลับที่ท่านนายกพูดหรือเปล่า
ค่ะ พอดี คุณทักษิณไม่ได้ไปอะนะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ได้คุยอะไรกันกับนักธุรกิจใหญ่นะคะแต่ว่าก็ไม่มีอะไรที่ประสานกับรัฐบาล นะคะก็บอกแล้วว่าเสียดายที่ท่านทักษิณไม่ได้ไปไม่งั้นก็ได้คุยกันแล้ว ไม่มีค่ะไม่ได้คุยนะคะอ๋อ ท่านมี พูดถึงนายกกาตาร์เซฮายค่ะ
ท่านนายกคะขออนุญาตถามเรื่องข้างหน้า Entertainment Complex นิดนึงค่ะเห็นล่าสุดเนี่ยมีนักธุรกิจรายใหญ่2บริษัทเขามาคุยกับทางไทยเราเนี่ยค่ะแล้วก็ดูจากไทม์ไลน์แล้วเนี่ยน่าจะมีบริษัทมาคุยอีกแบบนี้เนี่ยเขายิ่งมั่นใจในโครงการนี้ของรัฐบาลไหมคะหรือว่า
อ๋อค่ะ
เห็นสัญญาณที่ดีอะไรไหมคะตรงนี้
จริงมันเป็นเรื่องที่เขามาแสดงความสนใจนะคะว่าเห็นประเทศเราเนี่ยก็อยู่ไม่ได้ไกลจากญี่ปุ่นมากนะคะมันอยู่มันเป็นเอเชียเหมือนกันด้วยแล้วก็เขาเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มแล้วแล้วก็มีแผนชัดเจนแล้วว่าในเรื่องของโอซาก้าที่หลังจากเอ็กซ์โปแล้วเนี่ยเขาจะทำเป็น Entertainment Complex แล้วและเสร็จภายใน5ปีนี้นะคะเขาก็เห็นว่าของเราเนี่ยกำลังผลักดันเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็เห็นโอกาสเห็น ข้อมูลนะคะเขาก็อยากจะเข้ามาเพื่อที่จะดูว่า จะเป็นยังไงต่อในอนาคตนะคะ ก็เข้ามาดู
ท่านนายกขอกลับนิดนึงครับท่านนายกจะเจรจาให้คุณสารัฐมาช่วย
คนนี้นี่จำคำพูดดิฉันเก่งนะคะ <laughs> อะไรนะคะ
เวลาได้อยู่ครับ จะมีแนวโน้มรัฐบาลเจรจาให้คุณสารัฐมาช่วยเจรจาเรื่องภาษีเพราะว่าเขาก็ดูเป็นเจรจา
อ๋อ ก็ เราต้องเอาตามระบบก่อนนะคะว่ายังไงเราก็จริงๆถ้าสมมติว่าเป็นทางนักธุรกิจใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนเนี่ยถ้าสมมติว่า จะเกิดประโยชน์กับรัฐบาลดิฉันว่าทุกฝ่ายควรร่วมมือกันนะคะไม่ต้องเป็นธุรกิจใหญ่ก็ได้ธุรกิจเล็กก็ได้นะคะถ้าสามารถช่วยรัฐบาลได้ยิ่งดีค่ะ
โอเคย้อนไปนิดนึงครับนายกครับขอย้อนนิดนึงการเกิดของพรรคกล้าธรรมเนี่ย
เอาเธอก็ไม่ถาม <laughs> อ๋อเมื่อกี้เรื่องเมื่อกี้ใช่ไหม อะไรนะ ค่ะ เมื่อกี้เพิ่งเห็นข่าวเมื่อกี้ค่ะก็เมื่อกี้มีการได้คุยกับให้กระทรวงทรัพย์ไปช่วยดูแลในเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวถ้าได้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบ ค่ะโอเคนะคะขอบคุณนะคะ